สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการหล่อลื่นปืนพ่นสีนะครับ ด้วยจระบีหลอดนี้นะฮะเป็นจระบีที่ใช้สำหรับการหล่อลื่นปืนพ่นสีเพื่อไม่ให้มีการสึกหรอมากนะครับทำไมเราต้องหล่อลื่นนะครับ เพราะว่าในปืนพ่นสีเนี่ยจะมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอยู่หลายจุด ถ้าผมกดจังหวะแรกนะครับไกจะกดที่วาล์วลมก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ เปิดเพื่อเปิดลมให้เข้ามาที่ตัวปืน จากนั้นกดลงไปนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวะของการเปิดสีนะครับ ครับ ทำงานเป็นสองจังหวะ จังหวะแรกเปิดลม จังหวะที่สองเปิดสี ส่วนที่จำเป็นต้องหล่อลื่นก็คือจะมีส่วนของวาล์วลม ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็มีพวกเกลียวต่างๆนะครับ เวลาเราใช้งานบางทีล้างออกไปเนี่ย พวกจระบีที่หล่อลื่นพวกนี้ก็จะ ถูกชะล้างออกไปนะครับ เราควรจะมีการเติมมันเพื่อให้มันกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยลมเนี่ยลมที่มีแรงดันสูงจากท่อลมเนี่ยจะเข้ามาลมมันดันพวกพลาสติกชิ้นส่วนพลาสติกขยายตัว ระหว่างที่เราใช้งานเรามีการบิดไปบิดมาเนี่ยก็จะทำให้ชิ้นส่วนพลาสติกเนี่ยมีการสึกหรอไปด้วย นะครับงั้นเดี๋ยวผมจะลองแนะนำวิธีการทำงานนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ต้องใช้หกเหลี่ยมคลายตรงนี้ ครับสำหรับเอาชิ้นส่วนออก แต่ถ้าเป็น เจ็ด เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่มากับตัวปืนลักษณะนี้คลายออกมา อันนี้จะเป็นลักษณะเอียงนิดนึงนะครับ ก็คลายออกมาเพื่อจะเอาสปริงออก นี่เป็น เอ็กซ์ ห้าพันห้าร้อย ปึ๊บ ครับ ครับ ก็จะสังเกตว่าจะมี วาล์วลม มีวาล์วลมแล้วก็มีตัวปรับ เราเรียกว่า Air Micrometer นะครับนี่เป็นวาล์วลม จะเห็นว่าจะมีการหล่อลื่น เพื่อให้มันทำงานคล่องตัวขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเข็ม จะเห็นว่ามันมีการขัดจาระบีมาแล้วจากโรงงานนะครับ ในส่วนที่มันมีการหมุนนะฮะ เพื่อไม่ให้มันติดขัด แล้วก็สปริงนะครับ และส่วนเข็ม ในกรณีที่ใช้ลักษณะนี้แล้วก็ใช้ปริมาณส่วนน้อยนะครับ นะครับ แล้วก็ที่เกลียว หลังจากคุณใช้ไปนานแล้วเนี่ยจระบีพวกนี้มันจะหายไปนะครับ เราก็ควรจะมีการ หล่อลื่นกลับมาหน่อย โอเค ส่วนตัวนี้นะครับ ทาบางๆให้มันหล่อลื่นเท่านั้นเอง ทามาถึงตัวนี้เลย เพราะตัวนี้เป็นส่วนที่เสียดสี แต่ตัวนี้ไม่ต้องทา ตัวนี้เป็นวาล์วลม ทาแค่ด้านล่าง จากนี้ถึงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไป นะครับ อันนี้จะเห็นว่ามีแกนวาล์วนะครับ ส่วนน้อย ครับ ใต้ ครับ แล้วก็ เช็ดหน่อย เสร็จแล้วก็เช็ดนิดหน่อย ขันแค่ สุด นิดหนึ่งนะฮะได้ตึงนิดหนึ่ง ก็จบเป็นอันจบพิธี เสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน ครับ ปืนของท่านก็จะอยู่ในสภาพดีที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา